เพียรในอธิจิต สมาบัติทั้งแปดนั่นแหละเรียกว่าอธิจิตเนี่ยนะสมาบัติทั้งแปดในพระพุทธศาสนาไม่ได้มุ่งเจริญสมาบัติเพื่อปรารถนาภพ จุดมุ่งหมายจริงๆแล้วในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้สอนกุศลธรรมทั้งหลายเพื่อปรารถนาภพเลยใช่ไหม บางคนก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปเจริญเลยสมถะเพราะสมถะเป็นเหตุให้ไปสู่พรหมโลกว่างั้น ถ้าใครพูดอย่างนี้นะแสดงว่าคนนั้นไม่เข้าใจอะไรเลย ถ้าหากบอกว่าถามว่าทานศีลภาวนาเนี่ยนะถามว่าไหนดีกว่ากัน ทานศีลภาวนานะถ้าพูดถึงความประณีตคุณภาพของกุศลเนี่ยนะอันไหนดีกว่ากัน ก็ภาวนาประณีตกว่านะถ้าบอกโอ้ยภาวนาเนี่ยเป็นเหตุแห่งพรหมโลกการให้ทานเป็นเหตุแห่งการมีทรัพย์อย่าไปให้เลยเดี๋ยวมีทรัพย์แล้วไปติดไปข้องอีก การรักษาศีลก็เป็นเหตุให้ไปสู่สุคติเพราะฉะนั้นอย่าไปรักษาศีลเลยเดี๋ยวเกิดในสุคติอีกลำบากอีกเพราะฉะนั้นศีลก็ไม่เอาสมถะอย่าไปเจริญนะนั่นเป็นเหตุพรหมโลก คำพูดลักษณะนี้เนี่ยเป็นคำพูดของบุคคลที่ เกิดจากมิจฉาวาจาขอให้รู้เถอะว่าวาจาเหล่านี้เป็นมิจฉาวาจาเป็นวาจาที่มีโทษเนี่ยนะ มีมีผลที่ไม่น่าปรารถนาในเบื้องปลาย ทานกุศลพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ ถามว่าสรรเสริญยังไง บอกว่าถ้าหากว่าเราทั้งหลายไม่ให้ทานมานะจะมานั่งฟังธรรมอย่างนี้ไม่ได้หรอก ถ้ายิ่งที่ที่มานั่งฟังธรรมอยู่เนี่ยไม่ใช่บ้านใกล้เลยนะ แต่ละคนในบ้านอยู่ไกลๆทั้งนั้นเลยใช้ปัจจัยทั้งนั้นเลยเนี่ยนะเป็นเครื่องอุปกรณ์ที่เป็นเหตุให้มาสู่การ ฟังธรรมถ้าหากว่าไม่ได้ให้ทานมาก่อนแม้แต่เครื่องนุ่งห่มเราจะไม่มีนุ่งห่ม ปัจจัยสี่จะไม่มีใช้สอยชีวิตจะเต็มไปด้วยความทุกข์ระกำลำบากเป็นต้นเพราะนั้นนั่นแหละเป็นคุณของการให้ทานเหมือนกันเพราะผู้ที่ให้ทานเนี่ยเป็นเหตุแห่งเป็นเหตุให้มีโภคทรัพย์แต่จุดมุ่งหมายของพระผู้มีพระภาคที่แสดงทานกุศลเพื่ออะไร มันเป็นกุศลเบื้องแรกเนี่ยนะแต่ว่าเป็นกุศลที่มีความสำคัญมากใน ในของชีวิตในสังสารวัฏเนี่ยนะถ้าถ้ายังอยู่ในวัฏฏะต่อไปอย่างไรเสียทานกุศลนั้นมีความสำคัญจริงๆทีนี้ ทานนี้เป็นเหตุแห่งการมีปัจจัยสี่ ส่วนศีลเป็นเหตุให้ได้รับหรือเป็นเหตุให้เกิดในสุคตินี่นะถ้าหากว่าเราทั้งหลายไม่มีศีลกันมาก่อนนี่นะสุคติอันนี้จะไม่ได้อย่างเด็ดขาดมนุษย์ทั้งหลายก็คือเป็นผลของศีลสวรรค์ก็เป็นผลของศีลนั่นเองเพราะศีลเนี่ยเป็นเป็นธรรมะที่ไม่ให้ไปสู่อบาย เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าศีลไม่ดีแล้วเนี่ยไปกันหนักเลยนะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ายินดีในอบายนั่นเอง ทีนี้สมถะทั้งหลาย ผู้ที่เจริญถูกต้องอาศัยสมถะเป็นบา